สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาแกะกล่องนะคะ เป็นตัวของ Samsung Galaxy A21s นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าด้านในของเขานะคะ มีอะไรบ้างค่ะ ซึ่งตัวนี้ที่น้องนุ่นได้นำมาแกะกล่องนะคะ จะเป็นตัวของสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเครื่องนะคะ สวยขนาดไหนค่ะ เปิดมาก็จะเจอกับคู่มือนะคะ นั่นก็คือจะเป็น Quick Start Guide นั่นเอง ก็คือจะอยู่ในนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะของ Samsung Galaxy A21 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์นะคะที่มีมาให้ก็คือจะเป็นหัวอะแดปเตอร์นะคะ ตัวนี้มีเป็นระบบของ Fast Charge ด้วยนะคะ จะอยู่ที่ 15 วัตต์ค่ะ มีหูฟังมาให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวของสายชาร์จนะคะ ซึ่งตัว A21s นะคะ เขาจะมาพร้อมกับรูชาร์จนะคะ ที่เป็นแบบ Type C ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่าค่ะ ตัวเครื่องที่น้องนุ่นเอามาเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ แค่สีก็คือสวยมากแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ตัวของ Samsung Galaxy A21s นะคะ ตัวหน้าจอของเขานะคะ จะเป็นหน้าจอที่ขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะคะ ความละเอียดจอเนี่ยจะเป็นแบบตัวของ HD+ นะคะ แล้วเป็นหน้าจอแบบ TFT LCD นั่นเองค่ะ ก็คือมีสีสันที่สวยนะคะ แล้วก็สมจริงค่ะ เป็นหน้าจอนะคะ ถ้าสังเกตจะมีเป็นกล้องตรงนี้นะคะ ก็คือมีการเจาะกล้องเป็นตัวของ Infinity O Display นะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยก็แสดงผลเต็มจอนะคะ อยู่ที่ 20:9 ค่ะ ก็คือถ้าใครที่ชอบดูหนังนะคะ ดูซีรีส์เนี่ยน่าจะชอบนะคะ นี่สีสันนะคะ สวยงามมากเลย ถ้าเป็นตัวของหน้าจอ มีความสีสดอยู่นะคะ ค่ะ และตัวกล้องของเขานะคะ ก็คือจะมาพร้อมกับกล้องนะคะ 4 ตัวเลยค่ะ ก็คือจะมีเป็นตัวของเลนส์หลักนะคะ อยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะคะ มีตัวเลนส์ Ultra Wide นะคะ ถ่ายรูปเนี่ยได้กว้างถึง 123 องศานะคะ ตัวนี้ความละเอียดนะคะ มาพร้อมกับ 8 ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็จะมีตัวของเลนส์ Depth นะคะ ก็คือทำให้ใครที่ชอบถ่ายเป็นพวกแบบหน้าชัดหลังละลายนะคะ ตัวนี้น่าจะชอบความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล และมีเลนส์มาใหม่ค่ะ นั่นก็คือจะเป็นตัวของเลนส์ macro นั่นเองค่ะ ถ่ายวัตถุได้แบบว่าใกล้มากเลยนะคะ อยู่ที่ 4 เซนติเมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในของกล้องเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีตัวของรูปถ่าย live focus วิดีโอนะคะ แล้วก็อื่นๆ ตัวเลนส์ macro ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ กดเข้าไป นี่ค่ะ สามารถถ่ายวัตถุใกล้ๆได้แบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็มีความชัดเจนนะคะ แล้วก็สวยสมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ และยังมีเป็นตัวของเลนส์ ultra wide ด้วยนะคะ ที่น้องนุ่นบอกไปก็จะเป็นตัวของต้นไม้3ต้นตรงนี้นะคะ มีความถ่ายรูปได้แบบว่าเก็บบรรยากาศนะคะ ได้กว้างขึ้นค่ะ และส่วนในเรื่องของสเปคของเขานะคะ ตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับสเปคจัดเต็มนะคะ ในราคาประหยัด ซึ่งตัว RAM เนี่ยอยู่ที่6 กิกนะคะ แล้วก็ความจุในตัวเครื่องนะคะ มีมาให้ถึง 64 กิกเลย สามารถที่จะใส่ตัว Memory Card นะคะ เพิ่มได้จนถึง 512 กิกเลยค่ะ และยังมาพร้อมกับเวอร์ชัน One UI นะคะ 2.1 และเป็นเวอร์ชัน Android 10 ด้วยนะคะ ตรงนี้ ก็ทำให้การใช้งานง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวก Dark Mode นะคะ หรือว่าการปรับแสงต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็ได้ทุกสถานการณ์เลย ไม่ว่าเราจะเล่นโทรศัพท์ตอนคืนนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดตัว Dark Mode ก็ได้ หรือว่าลดฟิลเตอร์แสงสีฟ้าก็ได้ค่ะ ส่วนตัวด้านหลังนะคะที่เห็นอยู่ก็คือจะมีตัวสแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลังนะคะ และยังสามารถที่จะสแกนใบหน้าได้ด้วยนะคะ ก็คือมีความปลอดภัยแบบว่าหลายชั้นมากเลยค่ะ และตัวแบตเตอรี่ของเขานะคะที่ให้มาก็ถือว่าแบตใหญ่แล้วก็เยอะจุใจมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ และ fast charge 15 วัตต์ด้วย ใช้งานได้เต็มทั้งวันนะคะ แล้วก็ชาร์จเร็ว แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ได้เร็วมากขึ้นค่ะ ซึ่งตัวของ Samsung Galaxy A21s นะคะ ก็เปิดมาราคาเบาๆเท่านั้นเองอยู่ที่ 7,799 บาทค่ะถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตัว A21 อยู่ก็สามารถที่จะเข้ามาดูนะคะ ได้ที่ร้านเราก่อนได้เลยค่ะ ลองมาจับเครื่องนะคะ ลองเล่นกันดูค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องนุ่นขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ